รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการคุยมันทุกเรื่องนะครับทุกวันศุกร์เวลาบ่ายโมงยี่สิบห้าอย่างนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับแม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
โรคเกาต์ของเราเป็นไงบ้างครับ
ได้รับได้รับความสนใจมากเลยค่ะ
ครับ
ก็มีผู้ชมถามมาอีกเหมือนกันว่า
ครับ
เออพี่ป้อมครับ ผมอยากทราบเรื่องเบาหวานแบบชนิดที่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตอนนี้คือตัวเองอะยังไม่เป็น
อืม
แต่ว่า
ครับ
รอบๆบ้านน่ะเป็นแบบเยอะมากไงตัวเองก็เลยรู้สึกกลัว ก็เลยถามมาว่าเราจะไม่เป็นเบาหวานเลยได้ไหมในชาติอันนี้
ครับ
แม่ก็เลยไปหาข้อมูลมาว่าเราจะทำอย่างไรดีที่จะทำให้เราห่างไกลจากโรคเบาหวาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย เอ่อได้ตระหนักถึงสถิติการเติบโตการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยเบาหวานทั้งโลกเนี่ยคือเป็นสถิติที่น่าตกใจมากถ้ายังไงแล้วเอาให้น้องแจนอธิบายเกี่ยวกับสถิติเลยค่ะ
ครับ อืม ได้เลยครับคุณผู้ชมครับรายงานสถานการณ์โรคเบาหวานจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับผมขออธิบายเป็นแบบทวีปทวีปไปแล้วกันนะครับ ทวีปแรกเลยนะครับทวีปอเมริกาเหนือและประเทศแถบทะเลแคริบเบียนครับมีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับจำนวนสามสิบเจ็ดล้านคนครับแม่
โอ้โหเยอะพอใช้ได้เหมือนกัน
อย่าเพิ่งนะครับทวีปแรกอยู่เลยครับ
แล้วโอ้โหเหรอมีหลายทวีป
ทวีปที่สองนะครับคุณผู้ชมครับทวีปแถบตะวันออกกลางและประเทศแถบอเมริกาเหนือครับจำนวนสามสิบห้าล้านคนครับ
อืม อือหือไม่เบาไม่เบาค่ะไม่เบาค่ะ
ไม่เบาครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอขอโยกไปอีกทวีปหนึ่งเลยนะครับ
อืม
ทวีปยุโรปครับโอ้โหห้าสิบหกล้านคนครับคุณผู้ชม
โอ้โห มีที่ไหนมากกว่าทวีปยุโรปอีกไหมคะลูก
โอ้โหมีแน่นอนครับเอเชียเรานี่เองครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับรวมทั้งประเทศไทยของเราด้วยนะครับ
อืม
เจ็ดสิบสองล้านคนครับแม่
โอ้โห
น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของ
รอบ โอ้โหน่าตกใจ
ของทวีปทั้งหมด
น่าตกใจมากเลยบางทีเราเราคิดว่าเออที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีแต่เราไม่เคยรู้ตัวเลขชัดๆพอเรามาฟังแบบนี้เราเห็นตัวเลขชัดๆนี่เอะเป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันถึงว่าทำไมถึงมีท่านผู้ชมถามเข้ามาแบบเยอะมาก
ครับ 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 ใช่ เพราะเพราะบางคนก็อาจจะแบบว่าเออมีญาติอยู่ในต่างประเทศและญาติก็บอกว่าโอ้ที่นี่เป็นกันเยอะเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม อ๋อใช่ใช่เออดีเหมือนกันแล้วถ้ารวมๆกันนี่มันมันเยอะสักแค่ไหนอะเคยรวมไหม
ครับครับ ถ้ารวมๆเลยนะครับรวมทั้งประเทศแถบแปซิฟิกตะวันตกเลยนะครับรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านคนครับโอ้โห
โอ้ว้าวอือหืออย่าอย่าอย่าเล่าอย่าอย่าเพิ่งเล่าสถิติต่อเลยค่ะเอาเป็นว่า
ครับ
อยากทราบเหมือนกันว่าถ้าเราเจาะเป็นประเทศเนี่ยเอาเป็นประเทศที่รู้สึกว่าคนจะถามเข้ามาเยอะเหมือนกันคือมีคู่ค้าติดต่อเข้ามาตามตามประเทศนั้นๆนั้นลองยกตัวอย่างให้ฟังสัก
ครับ อืม ครับ
ถึงหกเจ็ดแปดประเทศแล้วกันที่ที่ที่เรามีข้อมูลอยู่ค่ะ
อ่า ได้เลยครับแม่
เออ เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากทราบประเทศที่เป็นคู่ค้าเราดีกว่าประเทศแรกขอเป็นประเทศจีนก่อนเนื่องจากว่าประชากรเยอะอยากทราบว่า
ครับ
มีเยอะแค่ไหน
โอ้โห ไม่ผิดหวังครับแม่ ประเทศจีนนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมีประชากรที่ป่วยด้วยโรคเบาหวานนะครับ จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าจุดหก ล้านคนเลยนะครับ
เป็นร้อยล้านอืม
เป็นร้อยล้าน คือประเทศเขามีประชากรเยอะครับ
อุ้ยตายเป็นร้อยล้านนี่แบบอยากไม่อยากจะนับเลยอะค่ะว่าถ้าไปโรงพยาบาลพร้อมกันนี่มันจะมันจะเป็นยังไง
ครับ โอ้ คือคงต้องนัดกันเป็น สองสาม เดือนครั้งอะไรประมาณเนี้ยครับ
เออเออเอาอีกสักประเทศหนึ่งนี่ก็ติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกันสหรัฐค่ะอยากทราบ
สหรัฐเหรอครับ สหรัฐที่ผมไปสืบมานะครับ อ่า จำนวนผู้ป่วยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ สหรัฐมี ยี่สิบเก้าจุดสาม ล้านคนครับแม่
เออขอเป็นประเทศที่ใกล้บ้านเราเข้ามาหน่อยแล้วกันนะคะเอาอินโดนีเซียแล้วกันค่ะ
ครับ อินโดนีเซียมีทั้งหมด สิบ ล้านคนครับแม่
ขออีกหนึ่งประเทศที่ติดต่อเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นมี เจ็ดจุดสอง ล้านคนครับ
อืมไม่น้อยค่ะไม่น้อย
เยอะ ขึ้นหลักล้านกันทุกประเทศเลยนะครับ
โอ้หวังว่าประเทศไทยของเราคงคงไม่มากไปเท่าไหร่นะคะขอทำใจนิดนึงว่าเมื่อปีเมื่อปีก่อนที่เราสำรวจเอ่อเมื่อตอนสักสองปีที่แล้วอะค่ะ
ครับครับ ครับ
สามจุดห้า ล้านคนไม่อยากทราบว่าตอนนี้ประเทศไทยมีเท่าไหร่คะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ จากผลสำรวจประเทศไทยเรามีทั้งหมด
อือฮึ
สี่ ล้านคนครับ ประมาณนะครับสี่
อ๋อเพิ่มเพิ่มขึ้นมาประมาณห้าแสนนี่คือนี่คือที่เราสำรวจได้โดยตามโรงพยาบาลใช่ไหมคะที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ป่วยแล้ว
ล้านคน ครับ ครับผม ใช่ใช่ครับ
อืมแต่ผู้ชมคะ ที่เราพูดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมันคือผู้ป่วยที่ที่เราสามารถสืบค้นได้และลงทะเบียนไว้นะคะยังมีผู้ป่วยแอบแฝงที่ที่ยังไม่รู้ตัวเองว่าเป็นโรคเบาหวานนี่ก็คงจะอีกไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นถ้าดูสถิติอย่างนี้แล้วลองลองตรวจเช็คตัวเองดูบ้างนะคะว่า
ครับ
อ๋อเราเข้าข่ายหรือยังเพราะว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงอะค่ะเรายังสามารถที่จะดูแลตัวเองให้กลับมาเป็นปกติได้ง่ายกว่าผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานไปแล้วนะคะ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
อืม
พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับข้อมูลเกี่ยวกับโรคเบาหวานที่น่าตกใจมากเลยนะครับ พักสักครู่นะครับ
อืม โอ้โห แล้วก็กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการนะคะ เห็นเปรยไว้ว่ามีข้อมูลที่น่าตกใจ มันยังมีเรื่องอะไรที่น่าตกใจมากกว่าคนเพิ่มขึ้นเป็นเบาหวานจนจะครองโลกอยู่แล้วเนี่ยมันมีน่าตกใจกว่านี้ไหมคะ
มีสิครับแม่ข้อมูลที่น่าตกใจในปีพศ
อือฮึ
สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ครับ นี่เป็นการคาดการณ์นะครับแม่ครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่หนึ่งในสิบคนนะครับ
ว่า
จะมีแนวโน้มป่วยเป็นโรคเบาหวานนี่ถึง หกร้อยสี่สิบสอง ล้านคนเลยครับ ครับ และข้อมูลต่อไปเลยนะครับ ผู้ใหญ่หนึ่งในสิบเอ็ดคนจะเป็นเบาหวานแบบเต็มตัวจำนวน สี่ร้อยสิบห้า ล้านคนครับ
เป็นเบาหวานเต็มตัวแปลว่าเราเป็นเบาหวานไปแล้ว
เป็นแน่ๆเลยครับ
เราเป็นแน่ๆต้องรักษาแน่ๆ
ครับ ใช่ครับและ
โหน่าตกใจนะคะหนึ่งในสิบเอ็ด
ครับ หญิงตั้งครรภ์จะมีโอกาสเป็นเบาหวานถึงหนึ่งในเจ็ดคน
เจ็ดคนจะแสดงว่ามันจะเยอะมากขึ้นเลยใช่ไหมคะในปีพศอะไรคะสองพันห้าร้อย
ครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ครับ
ก็อีกยี่สิบสี่ปีใช่ไหมคะโอ้มีอีกไหมคะที่น่าตกใจ
ครับ ใช่ครับ เอาน่าเอาน่ากลัวกว่านั้นนะครับ ทุกๆหกวินาทีนะครับ จะมีผู้เสียชีวิตจากโรคเบาหวานนี่หนึ่งท่านแน่ๆครับ
เป็นข้อมูลที่ที่น่าตกใจมากเลยค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะถ้าอย่างไรสิ่งข้อมูลที่น้องแจนเอามา บอกท่านผู้ชมเนี่ยมันยังไม่ทันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราทุกๆคนสามารถที่จะดูแลตัวเองและคนที่เรารักให้ห่างไกลจากโรคเบาหวานเพื่อให้สถิติที่เขาคาดการณ์ขึ้นมาเนี้ยมันไม่เป็นจริงค่ะ
ครับ
ถ้ายังไงแล้วอยากให้ติดตามรายการของเราไปนะคะ เป็นข้อมูลที่เราจะต้องมาร่วมกันรณรงค์อย่างเข้มข้นเพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเบาหวานอีกยี่สิบกว่าปีเนี่ยครองโลกค่ะเพราะว่าการที่เราได้เป็นโรคหรือเจ็บป่วยไปเนี่ยมันจะทำให้หนึ่งเศรษฐกิจเราแย่แน่นอน
ครับ
สองมันจะต้องค่าใช้จ่ายค่ะค่าใช้จ่ายนี่ก็จะเพิ่มขึ้นทั้งของส่วนตัวแล้วก็ของรัฐนะคะและข้อที่สามคนเราถ้าเจ็บป่วยมันก็คงจะไม่มีความสุขในชีวิตที่เหลืออยู่เลยถ้าอย่างไรแล้วอย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะเราจะทุกสัปดาห์ต่อจากนี้เราจะ มารณรงค์ร่วมกันให้เรารู้ทันโรคเบาหวานเพื่อให้เราได้มีชีวิตอยู่แบบไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนค่ะ
ครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามชมสัปดาห์หน้านะครับ ยังอยู่กันในเรื่องของโรคเบาหวานนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมหรือสอบถามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช pom tmixes นะครับ และช่องทางอื่นๆที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราสองแม่ลูกก็หมดลงแล้วนะครับ พวกเราสองคนต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ